ดีปีใหม่ค่ะ
ฟังโล
วันนี้พวกเราออกหาเที่ยวควันหลงปีใหม่นะคะ
พี่มันกับแพงเนาะ
เขาดาวอยู่ที่บ้านแล้วก็จะไป
แหนมเนืองกินเป็น
เขาดาวนอกบ้าน
เออจับน้ำกับ
เราจะไปไหนกันเนี่ยเราจะไปไหนกันโชเฟอร์คะไปไหนคะ
จะไปที่กลางนาคาเฟ่
จะไปที่กลางนาคาเฟ่ที่
รู้เนาะพ่อเพิ่น
บ้านนานกหงส์เนาะ
ร่อนนา
เราจะไปกิน coffee กันที่นั่นเออไปทุ่งนาคาเฟ่เอ้ยคือคุณนายค่ะคุณนายเชี่ยคุณนายตุ๊กตาหน้ารถตุ๊กตาหน้ารถ
ทำไมรู้
เป็นคนที่ใจดีจะพาเพื่อนๆไปเลี้ยง
เป็นผู้ที่ใจดีจะพาเพื่อนๆไปเลี้ยง coffee ทุ่งนาคาเฟ่นะคะ
เสร็จเลยคุณนาย
ขอบคุณไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ
ขอบคุณเจ้าภาพไว้ก่อนนะคะ เพื่อนร่วมเดินทาง ก็จะมียายตุ๊กมีแม่วาดแม่วาดแล้วก็ข้างหลังก็จะมีแม่น้อยแม่น้อย แล้วก็จะมีแม่มาด
แต่ว่าการกิน
กี่สาววันนี้เราไปกันกี่สาว
ห้
ห้าสาวกับหนึ่งหนุ่ม
ทางนี้ไม่ได้เป็นสาวนะคะ
สาวเหมือนสาวเหมือนสาวเหมือน
สาวหมดแล้ว
เป็นสาวกันหมดทุกคนนะคะ
สาวหมดแล้วค่ะ
ผู้สาวเหลือหน่อยหรือผู้สาวเหลือหลาย
เอาผู้สาวเหลือหน่อยอ่ะก็ยังดีเหลือน้อยก็ยังดีนะเออ
ดีก็บ่เหลือจะไอ้
เออ ดีกว่าไม่เหลือ
ได้ซ้ำนี่ก็เอาละ
เนาะ
เย็นดีเนาะรถไฟเนาะ
เออรถใหม่
งามพร้อม
แอร์ก็เย็น
โอ้ยเบาไปเที่ยวทะเลห้องนาแรง
นั่นแม่น้อยบอกว่าเหมาไปเที่ยว
เที่ยวหนาติดคอก็ได้
เที่ยวนาติดคอบ่ได้
ไม่ใช่ ติดต่อไม่ได้ยังไง
การ
เราจะเหมาอยู่ไง เราจะเหมาอยู่
ไม่ใช่มาเห็นแล้ว โอ้หยุด ไม่ต้องมาเหมารถ
เออหนูกำลังดูครูค่ะ
ไม่ไปแล้วเตี้ย
ใครลูกใครกำลังดูคุณครูอยู่ใคร
ไปทางไหน
ซ้ายบ่
ไปน้ำยาง
ไปซ้ายค่ะซ้าย ไปซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่เด้
หนูกำลังดูครูอยู่ใครลูกรายงานตัวมาเดี๋ยวนี้
ไปทางเอกเลย
คุณครูจะไปกินกาแฟ
ลาดพวกไม่จะพวก
คุณครูจะไปปีใหม่ที่ทุ่งนาคาเฟ่นะคะ
อ่า
กด love love ให้คุณครูด้วย ใครเข้ามาแล้วกด love love ให้ด้วยนะคะ
แม่อย่าขี่รถ
ก็อิ่มเลยเลยอยากเลาะ
ใช่ไหมแม่แม่
แม่ใช่มากเลย
ใช่ไหมพวกแม่แม่อยากขี่รถใช่ไหมถ้าอยู่บ้านแล้วมันจับเจ้าใช่ไหม
แม นค่ะ
อ่า
เปิดหูเปิดตาซะเนาะ
แมนจ้ะ
เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูถนนนะคะ
มันได้กำไรชีวิตหลายแล้วครับ เรื่องการเดินทาง
แมน
ทั่วประเทศไทยนี่ย่อมแต่ทั้งสามภาคใต้จังหวัดนั่นแหละครับภาคเหนือก็ยังแม่ฮ่องสอนเท่านั้นล่ะ
ไปมาแล้วใช่ไหมโชเฟอร์ไปมาแล้วใช่ไหมคะ
ดูชั่วโมงบินสิ
ก็บ่แม่นอัน77จังหวัดนี่บ่แม่นหักออกเป็น3-4จังหวัดเนี่ยยังบ่ไป
อ๋อแสดงว่าโชเฟอร์เพิ่นชินเส้นทางหมดแล้ว
ก็พอไปได้ครับพอไปได้
ก็พ่อไปได้ว่าแม่นหยังดอกเพื่อว่าอยากไปเที่ยวนะ
พอไปได้
เผื่อไปเที่ยวจะได้เรามีรถตู้มีเจ้าของรถตู้เป็นคนที่คนกันเองเนาะ
ครับ
เออ ราคาก็น่าจะเป็นกันเองด้วย
ครับ คุยกันได้ผม
ไม่ใช่อะไรหรอกโชเฟอร์สั่งได้นะ แม่นบ่แม่จันแม่จันคะค่ะโชเฟอร์สั่งได้ใช่ไหมคะ
สั่งได้ครับสั่ง
หันไปทางนู้นทางนี้ไม่ได้เป็น
บัดเวลาเพิ่นไปมาเพิ่นเป็นจังลูกน้องเพิ่นบ่ได้ไป
โอ้
ว่ามันจังบ่ไป
เพราะอันช่วงนี้ไปเองแหละครับ เพราะว่าเศร้าเกษียณแล้วก็เลยมักไปทางนี้แล้วตะกี้ยังบ่เกษียณกันคันบ่ว่างก็ต้องให้
ทีมงาน
ก็ต้องให้
อ๋อ
ไปตอนนี้เกษียณแล้วก็เจะของไปเองแล้วครับ
บอกค่ะ
ไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่ติดภารกิจจริง ๆ ก็
ให้หนูถามก่อนมาที่นี่เพื่อเป็นการสร้างความคุ้นเคยกันเนาะ
ครับผม
ให้สิเอิ้นรับพ่ออีหยังดีเนาะเนาะ
ประจนครับ ชื่อประจนครับผู้แสน
พ่อประจน
ประจนครับผู้แสนครับ
พ่อประจน
จนตัวนี้บ่แม่นจนทุกข์จนยากเลย จนจอจานเยอะผู้หญิงครับ การต่อสู้การดิ้นรน
การต่อสู้ผจญภัย
เดินทางการ
เออ พ่อประจน
มักดูเดือด
ยินดีต้อนรับนะคะ สมาชิกใหม่พาพวกเข้าไปท่องเที่ยว แสดงว่าเรียกใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงไหม 24 ชั่วโมงไหมตอบก่อน
24ชั่วโมงเลยคันเขาบ่ผูกแอวไว้
แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขอบคุณแม่ทองจันทร์ด้วยนะคะ ที่ให้มีวันนี้ให้มีสถานการณ์ณตอนนี้ขอบคุณแม่ทองจันทร์มาก ๆนะคะก็ว่าเด้อทุ่งนาคาเฟ่นี่หนูยังไม่ทันได้ไปจ้าเถื่อเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกอุ้ยดีใจหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ทองจันทร์เด้อ
ใจที่ได้เป็นคุณแม่
แม่พวกเราก็จะเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณลูกเหรอ ไม่ถ้าเป็นลูกนี่แม่ต้องดูแลลูกตลอดใช่ไหม
โอ้ก็ผัดน้อยลูกดูแลแม่หน่อย
เออหนูยังไม่มีรายได้นะหนูยังเล็กอยู่
ลูกอย่าเอาเปรียบแม่
ลูกอย่าเอาเปรียบแม่
เลี้ยงใหญ่แล้วต้องดูแลแม่นะ
ใช่ไหม
ใช่
ลูกใหญ่แล้วว่าลูกต้องดูแลแม่แมันบ่
ค่ะมันถึงจะถูก
เอาหมู่บ้านถ้าผีขึ้นลมลื่นดีเลยนะมันเป็น
ง่ายมากเด้อค่ะเด้อ
มันสิบ่ได้ย้ายมาบ้านทุ่งฝน
มาง่ายมาก
แล้วว่าหาบ้านเล็ก
ไทยบ้านทุ่งฝนน่ะ ยินดีต้อนรับ
ง่ายมาเลยง่ายมาเลย
ไทยบ้านทุ่งฝนยินดีต้อนรับนะคะ
กองเชียร์นี่เด้อ เข้าใจได้เขาหากายเขาได้หรอนี่นะ
อ้าว
วันนี้
มันธรรมดาแหละเนาะ
มักน้องก็ต้องขอหา
เออ
แมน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 
เอาคือสรุปแล้วแม่เฒ่า
บ่แมนถ้าเป็นขี้กระปอมเขาต้องปรับตัวได้
เป็นน้องกันเนาะ
เออทำไมต้องสรุปล่ะคะ
รักกันวันนี้ดีกว่าเด้ มีอันเป็นไป
เมาอย่างคะ
ฮะ
ไม่เมาหรอกค่ะ
ไม่เมาหรอกค่ะ
สบายขวดเดียว
บ่รักบ่
น้ำลายค่ะน้ำลาย
ไม่ใช่เมาเหล้านะเมารัก
สบายขวดเดียว
ยังอัดอยู่วะนี่นะ
อัดอยู่
ทำไมเราเมารัก
ไลฟ์สดนะเราไลฟ์สดนะ
บ่แม่นไล่สดออกไปบ่แม่นไล่สดไปต่างประเทศแล้วบ่ล่ะ
ค่ะ ไปแล้วไปแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์เราอยู่
รับไม่ได้
เที่ยวให้สนุกนะคะ
งานนี้ใครมีความลับรับไม่ได้
อ๋อ กัญญพัฒน์เหรอ กัญญพัฒน์กัญญพัฒน์ชื่อเล่นชื่ออะไรเดี๋ยวนึกก่อน มุกกี้หรือเปล่า มุกกี้ใช่ไหมมุกกี้กำลังดูไลฟ์คุณครูอยู่ใช่ไหมกดหัวใจ love ๆด้วยเด้อคุณครูกำลังจะไปทุ่งนาคาเฟ่คุณครูจะไปกินกาแฟ กินกาแฟที่บ้านมันไม่อร่อยนะคะ ต้องไปกินกาแฟนอกบ้านอ๋อใช่ค่ะ
แม่จันขับรถ
เออมา
ซื้อรถนี่ครับ
หมูหมาหมูหมา
วันอังคารเอาแตงโมมาให้ครูลูกหนึ่งเด้อ
เวลาขับ
เอาแตงโมแดงๆมาให้ลูกหนึ่งเด้อ
แน่ๆ
มุกกี้เด้อ
ถ้าลบมาแล้วเขาสิเสียรัก
ไว้
เลือกเอาลูกแดงๆเลย เอามาด้วยตอนเช้าเลย
พี่ชายคนโตนี่
อ๋อให้หัวใจสีแดงมาหลายดวงเลย อย่าลืมแตงโมแดงๆเด้อ อย่าลืมแตงโม เดี๋ยวจะสนับสนุนแตงโม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้า
ถึงบ้านไหนแล้วคะ
ถึงบ้านไหนล่ะคะ เดี๋ยวเราดูป้ายก่อนนะคะ น่าจะออกจากบ้านโนนสมบูรณ์มาแล้ว เรากายตีนบ้านโนนสมบูรณ์มาแล้วค่ะ
กายมาแล้วใช่ไหม
กายตีนบ้าน
แล้วมันใกล้จะฮอดหรือยังคะ
ยังเลย ไม่หนูไม่เคยมาไงต้องถามแม่น้อย
บ้านอะไรนะ
แม่น้อยบ้านอะไร บ้านนานกหงส์
เลยบ้านเสรีไปจักหน่อยสี่แยกสี่แยกบ้านเสรีแม่
เลยบ้าน
เอาไม่ได้ที่เข้ามาไปอันที่เข้าไปเบิ้งเขาเจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ทุ่งนาคาเฟ่
ไม่ได้จ้ะ
จ้ะ
ที่เข้าไปเบิ้งมันเขาเจ้าเอาเลขเข้าไปบ้านไหน
กุดแฮ
โอ้ที่เรียก
มันมีป้ายแม่จันอ่านซิป้ายน่ะ
เหลืออีก8 กิโลพี่บุญรักนะครับ
<laughs> อีก8 กิโลพี่บุญ
นี่ไปค่ะ
ยังไม่ได้ถึงบุญรักดอก
กาย
หมดแล้วค่ะ แตงโมหมดแล้ว โอ้ยไปซื้อมาไหม <laughs> ไปซื้อมาไปซื้อมา
เสรี
แตงโมหมดแล้วค่ะวสัน
เร็ว
ไปเอามาอีกระวังด้วยนะคะ
โอ้โหมันเห็นกันแต่หน้าเสร็จ
ก็แยกแม่แยกเลี้ยวแยก
ถึงแยกเราจะไปพี่บุญรักแล้ว แต่ว่าเราจะไปไม่ถึงพี่บุญรักนะคะ เป็นครั้งแรกของยายตุ๊กที่จะไปทุ่งนาคาเฟ่เห็นแต่เขาลงในเฟซเนาะงามมาสันนะเบิ่งดูไปเบิ่งมาสิงามอีหลีบ่
ของกล้องห้วยไร่นี่อยู่ไสซะโคราชบ่
แม่นบ่ค่ะ
นาน้องโขงก็สิบอกจ้ะ
ผมได้ยินแต่เขาว่ากล้องห้วยไร่ก็ไม่กับร้านกาแฟร้าน
โอ้เดี๋ยวนี้
เขาไปเอาเลขแม่แม่แม่
ดาราเขา
เพราะมันอยู่ทางห้วยไร่บ่
แม่นค่ะมันก็อยู่ทางบ้านเขาคุณเนาะ
แม่น้อยก็แม่มาก เป็นยังไงเหงาปากไว้อยู่ข้างหลังน่ะ
ถ่ายรูปโซฟีสวย
ว้า
คนเหงาจ้า สีมันงามเด้
โอ้ยลงแสงสีบ่
ลงแสงสี
เพิ่นยังไม่มาลงให้ค่ะ เออ เอาลงวันไหนแล้วค่อยบอกเด้อ ลงวันไหนค่อยบอก แตงโมมาวันไหนค่อยบอกเดี๋ยวจะสนับสนุน
บ้านนั้นแล้วใช่ไหม
เอาลูกเดียว กินคนเดียว
แม่จัน
จ้า
เดี๋ยวไป
เอาลูกเดียวนะ
บ้านหน้านกวง
เดี๋ยวก็จะสั่งเรื่อย
มันจะมีป้ายตัวเบิ่งป้ายดีๆ มันจะอยู่ป้าย มันจะอยู่ข้างซ้ายมือ
เขาเลี้ยวข้างวัดดอกมันก็บอกอยู่ทุ่งนาคาเฟ่
ก็นั่นแหละก็ให้แม่จันมองป้ายไงคะ
ซ้ายมือเหรอคะ
ๆ เดี๋ยวเราดูด้วยกันเราดูป้ายไปด้วยกัน
ป้ายอยู่ซ้ายมือมันทุ่งนาคากลางนาคาเฟ่
บ้านเสรีพัฒนา
ค่ะกลายไปก็กลายบ้านนี้ไปแล้วมันกระสิ
พ่อมองเอาเด้อโชเฟอร์นะ
ว่าบ่เป็นหยังครับก็จะบอกไล่มาให้บ่ยาก
ค่ะ
โซเฟอร์
กลางนาคาเฟ่
โซเฟอร์มันต้องสังเกตการณ์
พอจนก็ค่อยเบิ่งห้องเฮาไปซ่าอยู่แล้วค่ะห้องเขาในชุมชน
ครับครับครับเอาก่อนไปก่อนมา
ไม่ใช่หนูไม่เคยมาสักทีไงหนูก็เลยบอกพิกัดไม่ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่แต่หูจัก
วนอยู่นี่ล่ะเฮาเจ้าก็ได้ใส่เวลานั่งในรถโดน
เพิ่นบ่หลงดอกไอ้
เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
อันนี้บ้านไหนนี่
บ้าน
เสรีพัฒนา
บ้านเสรีบ้านเสรีบ้านใหม่พัฒนา
ไม่แม่นี่บ่ป้ายทุ่งนาคาเฟ่นี่จะเรียกป้ายเขา
ใช่ไหม
ใส่คือตาดีแท้
เออเรียกทางวัดนี่
เออ
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
หน้าหงส์
เออนี่ทุ่งนาคาเฟ่
อ๋อ นี่ไง อ๋อ เนี่ยเจอแล้วป้ายทุ่งนาคาเฟ่
ขวาเหรอ
เถียงสันดอกโอ้ยเถียงหน้าคาเฟ่สันดอกอีแม่เอ้ย
เออนั่นๆเรามองเขาออกมาแล้วเข้าไปนั่นละ
ครับครับ
เอาเราจะไป
อันนี้ป้ายห้าบ้านนี่
ครับครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเห็นแล้ว
เถียงนาคาเฟ่เขาก็ลืมเขาเอิ้นทุ่งนาคาเฟ่
นั่นเห็นบ่หนูอัดอยู่ในคลิปหนูก็ว่าทุ่งนาทุ่งนาเนาะ
เถียงหน้า
นาคาเฟ่
เถียงนาคาเฟ่นะคะป้ารถขึ้นหลายแท้
บ่แม่นมันเต็มหมดแล้วบ่เฮาสิไปนั่งทางไหนล่ะ
เขาก็ไปยืนเอา
ยืนถ่ายรูป
แมนใครไปยืนถ่ายรูปเอาป้าย เอาไม่ใช่จะได้จอดรถตรงนี้เลยเหรอ
รถเลย
จอดใส่ละจอดบ้านพุ่มบ่บัดนี้
ไอ้ไปโลดจ้ามีทางออกทางคุณ
เดี๋ยวเขาไปส่งซะก่อนมันเป็นอะไร
ไม่มันจะมีทางออกทางโน้นด้วย
มาสร้างว่าแท้บาทที่นี่มองจอดรถเต็มเอียดเลย
เอาจอด
เมียฝรั่งนี่เขา
จอดทางนี้ไม่ได้เหรอ
แมนบ่
เมียฝรั่งนี่เขาไม่
แต่ที่ในนี้เราเทียงหน้าเลยนะ
เข้าไปลึกไหมล่ะแม่น้อย
นี่แหละนี่แหละถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเราจอดในวัดได้ไหมล่ะ
จอดรถอีกดีกว่า
มีนี่เดินจอดรถที่ข้างคุณ
เราเข้าไปจอดในวัดตรงนี้ได้ไหมนี่
แสดงว่ามันเต็มแล้วนี่คันซ่อนรถ
แต่มันสิเต็มว่าเต็มแต่ว่ามัน
อันก็จอดนอกเขาไปจอดในวัดดีกว่าค่ะ
เอาเขาวัดเนาะ
แมนแมนแมนค่ะแมนแล้วเราค่อยเดินเอา
จอดโฮมก็ได้จ้ะเดินจักหน่อยย่างประ
มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว
เอาเขาวัดเนาะ
เอาความสบายดีกว่าเพราะว่ายันแหย่เข้าไป
วัด
ผมก็ว่าจังซั่นล่ะ
เห็นคุณครูสนุกอยากไปบ้าง เออ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป
อะไรสิ
ไปไกลไหมคะ ไม่ได้ไกลเลยลูกก็อยู่บ้านนานกหงส์นี่ไง ยังไม่เคยมาเหรอ มุกกี้ยังไม่เคยมาเหรอ
ยังมองข้าง
มองข้างนี้ด้วยไปแต๋วจ้ารถสวยๆเดี๋ยวจะขูด
เว้ยไอ้เพิ่นเก่งอยู่แล้ว พวกเจ้าก็พูดมาก
โอ้ยเขาก็ย่านรถสวยไปบุ้ง
ไม่ไม่ไม่ถ้าบุ้มพวกเราก็ช่วยกันอเมริกันช่วยกัน
พอดีแล้วมันจอด
อเมริกันแชร์
รถประกันชั้นหนึ่ง
ก็สิบ่เว้าดอกเนาะ
ว่าจ้าบ่ว่าดอกไอ้บ่ว่า
พอดีละพอดี
เห็นคุณครูสนุกหนูอยากไปบ้าง เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
โอเคเลยจอดลมด้วย
เนาะ
โอ้ยเทศกาล
ดีมากดีมาก
ได้มาจอดรถในวัดเลย ยายมุกกี้เอ้ย มาจอดรถในวัดเลย รถเยอะรถเยอะ คนหลายคนหลาย
ได้จักเปอร์เซ็นต์ละได้หลายบ่มี
ได้กี่เปอร์เซ็นต์
มี power จะได้ถึง power ไปเสียบมันเลยเตรียมเพียบมันแล้วนะมัน
แมสทุกคนต้องสวมแมสด้วยนะคะ
กำลังหาแมพหาแมพอยู่
ไม่มากมีแม่
นั่นเห็นบอบอกตะมูแม่จะแม่แต๋วหนูบอกต่อเพื่อนหนูก็ลืมเลยเห็นไหมล่ะ
ใส่เมื่อวานนี้
โอ้ยลืมแมสเลย
ต้องเตรียมเด้อโรงเรียนต้องยักหา
เปลี่ยนกระเป๋า
เปลี่ยนอยู่แต่ว่า
Thank you so much
อะไรคะ
แมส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 
ไม่เรียก
เสือกเป็นบ่ยิบมากเนาะนี่ส
โอ้ยหนูว่าหนูจะแมสของคอมาอยู่ว่าหนูจะคล้องคอมาอยู่หนูก็ลืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนี่ค่ะ
ตั้งหาลงก่อน
ที่แรกว่ามันไอ้
นี่ห่วย คือบ่ล่ะ ห่วย คือบ่ได้รู้จักกันเนาะ
คือบ่ลุงบุญเฮียง
เนาะ แม่นอีหลี แม่นอีหลี แม่จัน คือได้อ้าย คือได้พ่อลุงขึ้นมา
ห่วย
คือพ่อเฮียงอีหลี ขึ้นไปแล้วนะ ก็มีคนมาจอดรถในวัดหลายหลายคันอยู่นะ
เอาอะไรล่ะ ทางไม่หน่อยนั่งมันบ่เพิ่นเปิดว่าจะเอาบ่ถึงดอก
ชื่อวัดหยังเนาะนี่เนาะ ผู้ใดอ่านป้ายวัดหยังนี่
ไม่รู้
วัดอะไรเนี่ย เรามาจอดรถอยู่ในวัดนี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เถียงนาคาเฟ่
พุทธวัดแม่พุทธวัดศรีสว่าง
โอ้ วัดศรีสมพร เจอป้ายวัดแล้ว วัดศรีสมพร คนน่าจะมาเยอะนะ เดี๋ยวจบไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้ว เดี๋ยวจะไลฟ์อีกทีนึงนะคะ ขอจบไลฟ์ก่อนจ้า ปิดตรงไหนเนาะบัดที่นี่เนาะ
ปิดได้บ่เนาะติ
ปิดได้บ่เนาะ
ปิดบ่ได้ ดึกมันหมด
บ้าน โอ้ วัดใช่ละซั่น แม่นจังว่าพอสิได้ คันแม่นได้กันก็แม่นได้อ้าย
ยายใส่ว่า อ้ายเพิ่นไป ใส่เดี๋ยวจะเห็นเพิ่นนี่
ใช่